สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทีมงานเวียงฟ้าโซลาร์เซลล์ได้มาทำการติดตั้งปั๊มน้ำบาดาล ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ขนาด 2 แรงม้า ท่อดูด 2 นิ้ว ขณะนี้ทำงานติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ณ สวนลำไยบ้านป่าไผ่หล่ายท่า อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน สวนของไอ้ศักดิ์นะครับ สวนมีเนื้อที่ประมาณ 27 ไร่ ตอนนี้ทำการเก็บเกี่ยวลำไยเสร็จแล้ว แล้วก็จะได้ทำการติดตั้งปั๊มน้ำเพื่อรดต้นลำไยเป็นการบำรุงนะครับ ในการผลิตลำไยต่อไป 2 แรงใช้แผง 470 วัตต์ จำนวน 6 แผง ปั๊มน้ำของรีเมนโตนะครับ ขนาด 1,500 วัตต์ 2 ระบบนะครับ ระบบ AC DC ใช้ได้ทั้งไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ไฟจากเครื่องปั่นไฟหรือว่าไฟฟ้าของการไฟฟ้าก็ได้ นี่นะฮะ เบอร์โทรของเวียงฟ้าโซลาร์เซลล์ 086-194-9549 ให้บริการติดตั้งปั๊มน้ำ ระบบโซลาร์เซลล์ และก็ติดตั้งระบบไฟฟ้าใช้ในบ้านเรือนครัวเรือนนะครับ ระบบ off grid ใช้ทีวี ตู้เย็น เครื่องซักผ้า แอร์ ได้หมดนะครับ ยังไงสนใจจะใช้งานหรือติดต่อทีมงานเราก็ติดต่อมาที่เบอร์ 086-194-9549 ติดต่อช่างหลานนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเทปูนกลบเสาเพื่อความแข็งแรงทนทาน ขอบคุณอีกครั้งนะครับ เวียงฟ้าโซลาร์เซลล์ 086-194-9549 ขอบคุณและสวัสดีครับ